ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งนอกตัวเมืองโบราณที่เต็มไปด้วยผู้อยู่อาศัยและชาวบ้าน หนุ่มสาวชาวไร่กำลังสนทนากันตามประสาวัยแตกพานสานสัมพันธ์ทำความรู้จักกันอย่างสนิทสนม บริเวณนั้นมีเด็กสาวที่แตกต่างกำลังจ้องมองไปที่คู่หนุ่มสาวอย่างสนใจแบบไม่กระพริบตา จนในที่สุดก็สบตาเข้ากับหนุ่มสาวทั้งสองที่กำลังอยากแกล้งคนอื่นจนเด็กสาวนั้นกลายเป็นเหยื่อ ให้กลั่นแกล้งอยู่ในโรงนาด้วยฝีมือของคู่รักวัยรุ่น เมื่อถึงช่วงคับขันเหมือนสุนัขที่กำลังจนตรอกเพราะถูกแกล้งเยนิเฟอร์ เด็กสาวหลังคล่อมจึงหลับตาแล้วก็ทำการบางอย่างจนสิ่งรอบตัวนั้นเปลี่ยนไป ซึ่งแม้กระทั่งตัวของเธอเองนั้นก็แปลกใจ เยนิเฟอร์โผล่ขึ้นมาในห้องพร้อมกับผนังขนาดใหญ่ และมีคนเจอเธอใกล้ๆ ก่อนจะทักทายกับเธออย่างเป็นมิตร พร้อมกับถามเยนิเฟอร์ด้วยความสงสัยกับการปรากฏตัวที่น้อยคนนักจะทำได้ ก่อนจะสร้างประตูมิติให้เยนิเฟอร์นั้นหวนกลับไปยังบ้านที่เธอจากมา เมื่อมาถึงบ้านไร่ของเยนิเฟอร์ในเล้าไก่และเลี้ยงหมูแบบเดิม เยนิเฟอร์ก็ใช้แรงงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวตามปกติ แต่ท่าทีของพ่อเธอนั้น มักจะเข้ามาดุและกลั่นแกล้งระหว่างที่เธอกำลังทำงาน ขณะเดียวกันก็มีหญิงดูมีท่าทีสูงศักดิ์ได้ควบม้ามาที่บ้านของเยเนเฟอร์ หญิงผู้ดีทำท่าสอบถามราคาหมูกับพ่อของเยเนเฟอร์ ก่อนจะขอซื้อตัวเยเนเฟอร์ในราคาเพียง4 พูลัน แล้วพ่อก็ตกลงขายเธอให้กับหญิงที่ขี่ม้ามาเหมือนเป็นผักปลา ซึ่งแน่นอน แม่ของเยเนเฟอร์กับน้องๆที่กำลังมองดูอยู่ ก็รีบออกมาคัดค้าน แต่พ่อก็ยังยืนกรานจะขายเยเนเฟอร์แบบไม่ถามลูกสาวหรือฟังภรรยาคัดค้านเลย และแน่นอน เยเนเฟอร์ก็ไม่ยอมไปกับหญิงขี่ม้าง่ายๆแน่ เยเนเฟอร์จึงต้องเข้าไปอยู่ในที่แคบๆกับถาดเทียนไขไฟสว่างกับกระจกน้อยในที่มืดมน ก่อนจะระบายอารมณ์กับกระจกจนแตกเป็นเสี่ยงๆเพื่อทำการอะไรบางอย่าง วันต่อมาข้อมือของเธอถูกทำแผลในฐานะคนไข้ที่ถูกรักษา ในอาณาเขตของเหล่าผู้วิเศษหรือแม่มดระดับสูง เธอคือหญิงที่เคยขี่ม้าไปซื้อเธอในวันก่อน นามว่าคิดไซอา เป็นปรมาจารย์สอนวิชาเวทมนต์ต่างๆให้กับเหล่านักเรียนที่ถูกเธอเลือก ในบทแรกคือการร่ายมนต์ให้ก้อนหินลอยขึ้นต่อหน้าต่อตา พร้อมเหตุผลของการแลกเปลี่ยน นักเวทฝึกหัดคนหนึ่งลองทำตามอย่างไม่รอฟังเหตุผลให้จบบทการสอน ผลที่ตามมาคือผิวหนังที่เหี่ยวย่นกับการหดตัวของนิ้วมือเดิมในบัดดล คิดไซอาชี้แจงถึงเหตุผลของผลลัพธ์อันน่าสะพรึง หากต้องการใช้พลัง เมื่อสัมฤทธิ์ผลแล้วก็ต้องสูญเสียบางสิ่ง แล้วหินก็ลอยขึ้น ส่วนดอกไม้ก็จะแห้งเฉาลง เยเนเฟอร์มุ่งมั่นกับการใช้พลังอย่างจริงจัง แต่เนื่องจากการทำร้ายตัวเองในคืนก่อนทำให้พลังนั้นถดถอย ส่วนนักเรียนคนอื่นก็ทำได้อย่างง่ายดายเพราะร่างกายนั้นพร้อมและสมบูรณ์ คิดไซอาเห็นแววในความมุ่งมั่นบางอย่างของเยเนเฟอร์ จึงเข้ามาบอกกับเยเนเฟอร์ว่า บางครั้ง ดอกไม้ก็เป็นแค่ดอกไม้ และสิ่งที่มันทำได้ดีที่สุดคือการตาย เยเนเฟอร์ที่ยังไม่เข้าใจโลกก็เดินกลับไปที่ห้องเพื่อพักใจ วันต่อมาเยเนเฟอร์เจอเข้ากับนายคนเก่า ในห้องเปิดประตูมิติครั้งแรก ทั้งสองจึงรู้สึกสนิทกันเหมือนเพื่อน เพราะความบังเอิญที่ได้จังหวะพอดี วันต่อมาคิดไซอายังคงเดินหน้าสอนบทเรียนใหม่ๆให้กับนักเวทฝึกหัด ซึ่งวันนี้เริ่มกันที่การจ้องตาแล้วอ่านใจฝั่งตรงข้าม การเพ่งเข้าไปในดวงตานั้นยากลำบาก ที่จะรับรู้ได้ว่า ใครหวาดกลัวสิ่งใดที่ฝังในใจเป็นที่สุด สุดท้ายเยเนเฟอร์ก็ถอดใจก่อนจะเดาสุ่มไปว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นกลัวงู แต่คิดไซอานั้นจับได้ว่าเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น เยเนเฟอร์รู้สึกด้อยค่าและผิดหวังในตัวเองที่เป็นนักเวทที่ไม่เก่งเอาซะเลย จึงมาระบายกับนายประตูมิติอย่างเปิดเผย ทั้งสองเข้าอกเข้าใจกันอย่างสุดซึ้ง จนสนิทกันในที่สุด เวลาต่อมาในคืนที่บรรยากาศเย็นสบายเพราะฝนตกคิดไซอาเข้ามาปลุกเหล่าลูกศิษย์ให้เข้าไปที่ห้องพิเศษและต้องห้าม ของเหล่านักเวทขั้นฝึกหัด ซึ่งคือบทที่ 3 ของการฝึก คือการจับสายฟ้าใส่ขวด ก่อนจะแจกจ่ายขวดเปล่าใส่ในมือคนละใบ ศิษย์คนแรกยกขวดทรงแจกันใสขึ้นเหนือหัวกลางห้อง ก่อนจะนอนลงไปกอง พร้อมกับควันที่ลอยละล่อง จากการผ่าลงมาอย่างไม่ปราณี ส่วนคนที่สองเก็บสายฟ้าสีสวยไว้ในขวดใสอย่างน่าอัศจรรย์ แต่ทันใดนั้นขวดก็แตกออกกระเด็นต่อหน้าอย่างน่าเป็นห่วง คนที่ 3 คือเยนเนเฟอร์ เดินขึ้นไปชูแก้วรอฟ้าปล่อยแสงกลางห้องอย่างที่เป็น เมื่อชูขวดแก้วขึ้นท่ามกลางความคาดหวัง สายฟ้ากลับโค้งอ้อมผ่านแก้ว เข้าไปที่ตัวเธอจนกระเด็นไปติดผนัง คืนต่อมาเยเนเฟอร์ก็แอบไปเห็นฮิไซอากำลังสาปเหล่าลูกศิษย์ตรงหน้าให้กลายเป็นปลาไหลเพื่อดูดพลัง เยเนเฟอร์ถูกจับได้ว่าแอบมอง คิดไซอาจึงใช้เธอให้นำปลาไหลนั้นปล่อยลงน้ำเพื่อรอวันสาปเหล่าลูกศิษย์ให้กลับคืนเมื่อใช้พลังเสร็จสิ้น เยนเนเฟอร์ได้พบกับพ่อมดผู้ชำนาญในการแปลงโฉมระหว่างวัดตัวตัดชุด พ่อมดก็คุยโอ้อวดว่าสามารถสร้างรูปลักษณ์ทุกอย่างได้หากใจหวัง แต่เยนเนเฟอร์นั้นไม่เชื่อ จนวันหนึ่ง คนรอบตัวเริ่มดูถูกร่างกายที่อัปลักษณ์และคุณค่าความคิดภายในจิตใจ ด้วยความเครียดแค้น เยนนิเฟอร์จึงตัดสินใจท้าทายพ่อมดผู้มีศิลปะแห่งการตกแต่ง เพื่อแลกกับการพิสูจน์สร้างภาพลักษณ์ใหม่ แบบไม่ใช้ยาชาหรือยาสลบพ่อมดผู้เต็มไปด้วยไฟแห่งการสร้างสรรค์และกำลังถูกท้าทายจึงเริ่มเตรียมของ พร้อมกับเน้นย้ำถึงการแลกเปลี่ยนกับผลลัพธ์ของการเกิดใหม่ที่แสนจะสาหัสหลังจากนี้ นั่นก็คือเธอนั้นจะไม่สามารถมีบุตรได้ไปตลอดกาล การรีเซ็ตโลกใหม่ของหญิงสาวได้เริ่มต้นขึ้น สิ่งสำคัญในการกำเนิดบุตรถูกตัดออก เพื่อพิธีการสุดโต่งยากเกินจะคาดเดา เพื่อนำไปเป็นส่วนผสมในการปรุงยาชนิดพิเศษ ที่มีเพียงชายคนนี้เท่านั้นที่จะสรรหาประดิษฐ์สร้างขึ้นมาได้ เมื่อย่างจนแห้งกรอบก็นำมาบดเหมือนทำยา แล้วคนโอสถแสนโอชาอย่างประณีตและบรรจง เพื่อลงมนต์คาถา เมื่อผสมเสร็จก็ร่ายมนต์วาดตำแหน่งที่กายา จากนั้นก็แค่ปล่อยให้คาถาและเวทมนต์ได้ทำงาน พ่อมดนั้นรู้ดี คอยปลอบประโลมในประรำพิธีอย่างตั้งใจ หวังเพียงผู้ต้องมนต์นั้นต้องทน ผลระหว่างทางที่เวทมนต์นั้นกำลังก่อ ความรู้สึกนั้นเหมือนผลัดเซลล์ผิวใหม่ให้กระจ่างใส เจ็บตรงไหนก็ทายาหม่องเดี๋ยวก็หายแค่รถไฟชน เมื่อทุกอย่างลุล่วงและผ่านพ้นไปภายในเพียงชั่วข้ามคืน คิดไซอาเหมือนรู้สึกได้กับภาพตรงหน้าที่คุ้นเคย จนได้แต่นิ่งอึ้ง กับการปรากฏตัวของหญิงที่เคยมีหลังค่อมและปากที่เคยเบี้ยว ได้มลายหายไปแล้ว เหลือเพียงโฉมงามนามเดิม แต่ร่างใหม่ที่มีชื่อเรียกกันอย่างคุ้นเคยว่า เยเนเฟอร์ แม่มดผู้เลอโฉมกับพลังแห่งความโกลาหล ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังมาจนจบ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำวิดีโอตัวเล็กๆ คนนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ